สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณอะไรโทรจากที่ไหนครับ
ออมค่ะโทรจากจันทบุรีค่ะ
คุณออม สวัสดีครับ มีอะไรมาถามผมครับวันนี้
ค่ะเออพอดีว่าออกกำลังกายมาได้ประมาณสักสามถึงสี่เดือนแล้วค่ะก็มีเวทบวกกับ
ครับ
cardio ด้วย
ครับ
แล้วก็ส่วนเรื่องอาหารก็เลี่ยงพวกของมันของทอดแล้วแต่ว่าตั้งแต่ออกกำลังกายมาคือน้ำหนักขึ้นมาประมาณสี่โลแล้วค่ะ
ฮะ <laughs> เดี๋ยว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  โอเค ตอนนี้คุณคุณออมถามผมแค่นี้พอ ต่อไปผมจะถามคุณออมแล้วนะ
ใช่ได้ค่ะ
โอเค โอเค เอ๊ะยังไงอ่าออกกำลังกายมาสามสี่เดือนแต่น้ำหนักขึ้นสามสี่โล เดี๋ยวก่อนครับ อันดับแรกเลย cardio คือ cardio ยังไงครับ
ก็เดินชันค่ะบนลู่ก็ประมาณสักสี่สิบห้าสิบนาทีบางวันก็ชั่วโมงกว่า
ครับ ได้ได้มีการดู heart rate ไหมครับ
ไม่ได้ดู heart rate ค่ะแต่ว่าเดินเดินเนี่ยความชันอะประมาณสักสิบห้าเร็วก็ความเร็วก็ประมาณสักหก
ไม่ได้ดูใช่ไหม โอ้ ชันมาก โอ้เดินเร็วมากครับ
ใช่ค่ะคือออกกำลัง
ถ้าเดินได้อย่างนี้น้ำหนักไม่น่าจะขึ้น
ใช่ค่ะคือออกกำลังกายหนักมากคือแต่ว่าไม่ทราบว่าเป็นอะไรเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยค่ะก่อนที่เราจะออกกำลังกายอะแต่น้ำหนักแบบไม่เคยเกินห้าสิบกิโลเลย สมมติว่าวันนี้ทานเยอะใช่ไหมคะวันต่อไปถ้าเราทานน้อยน้ำหนักเราก็จะลงกลับมาที่เดิม
อ๋อ อ๋อถ้าอย่างนั้น
แต่พอตั้งแต่ออกกำลังกายอะมันก็ขึ้นแบบว่าบางวันนี่คือตอนเช้าช่างขึ้นมาแบบเกือบโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค แล้วเวทเราเวทยังไงบ้าง
เวทนี่ ก็คือเราจะเล่นวันหนึ่งก็คือเป็นส่วนๆไปค่ะก็เล่นประมาณสี่เซต เซตละประมาณสิบห้าครั้ง ก็วันหนึ่งก็เจ็ดแปดท่าแต่ว่าถ้าวันไหนแบบ ไหวก็เกินค่ะเกินเจ็ดแปดท่าเพราะว่าวันหนึ่งเข้ายิมประมาณ
สองชั่วโมง
สองสามชั่วโมงอยู่แล้วค่ะ
นี่ไง โห นี่เวลาออกกำลังกายเยอะมากนะ ทำไมน้ำหนักขึ้น
ใช่ค่ะอันนี้คือคือไม่ทราบจริงๆด้วยแล้วเราก็ยังงงว่าทำไมน้ำหนักขึ้นเพราะว่าออกออกกำลังกายเยอะมาก
โอเค ดีมาก ดีมาก <coughs> ทุกคนครับ ต่อไปนี้ถ้าใครมีปัญหาแบบนี้นะครับ ก็จะได้รู้ตัวเองแล้วก็เอาไปปรับใช้กับตัวเองด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ โอเค เล่าให้ผมฟังหน่อยว่าทานวันละกี่มื้อ แต่ละมื้อทานอะไรบ้างครับ
ทานวันละสองถึงสามมื้อค่ะ
ครับ
ก็ถ้ามื้อเช้าส่วนมากก็จะเป็นทานเวย์ก่อน แล้วก็จะเป็นพวกเอ่ออกไก่
ครับ
ส่วนมื้อเที่ยงส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ทาน
ไม่มีข้าวเหรอ
ก็ข้าวทานอุ๊บเป็นทานข้าวน้อยมากเลยค่ะถ้าอย่างมากก็คือหนึ่งทัพพีประมาณเนี้ยค่ะ
โอเคครับ
แล้ว แล้วก็ส่วนตอนมื้อเที่ยงอ่ะก็ ส่วนมากจะทานเป็นมันเผาประมาณสักหนึ่งหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ส่วนส่วนช่วงตอนเย็นก็อาจจะเป็นปลานึ่งหรือว่าจะเป็นอกไก่ ส่วนขนมมีทานบ้างนะคะพอให้รู้สึกว่า หายอยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หายอยากหาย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 โหย
ใช่ค่ะอย่างช็อกโกแลตซื้อมาชิ้นหนึ่งเนี่ยเราสามารถทานได้แบบ
ขนม
สามสี่วันเลย
อ๋อโอเค
แล้วก็ทานผลไม้ใช่ค่ะ
ผลไม้ทานอะไรบ้างครับ
ก็เป็นส้มอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ไม่ได้ทานแบบเยอะแบบมากค่ะคงทานแค่
คืออย่างนี้นะส้มส้ม
ค่ะ
ช่วงที่ลดน้ำหนักไม่แนะนำให้ทานส้ม
ค่ะ
เพราะว่าในส้มเนี่ยมันก็มีน้ำตาลของตัวเองอยู่แล้วนะครับคือสัดส่วนอาหารยังไม่ถูกต้องครับ นะครับ
ค่ะ
มันก็เลยสมมติเนี่ยมื้อเที่ยงเนี่ยไม่เห็นมีมันเผาหัวเดียวเนี่ยไม่มีโปรตีนเลยไม่มีผักเลยไม่มีผลไม้ไม่มีไขมันดีเลยต้องพยายามทานให้ครบห้าหมู่ถ้าร่างกายได้รับอาหารครบห้าหมู่ก็จะปล่อยไขมันออกไปอย่าง ปกติ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าร่างกายขาดอะไรอย่างหนึ่งหรือยิ่งขาดแป้งเนี่ยร่างกายยิ่งต้องเก็บ
อื
แป้งคือพลังงานเพราะฉะนั้นร่างกายจะกักเก็บทุกอย่างเพื่อให้เป็นพลังงานทดแทนแป้ง
มค่ะ
คนที่ลดน้ำหนักแล้วตัดแป้งนั่นคือผิดนะครับ
ค่ะ
โอเค
เพราะเพราะว่าเห็นว่าคือมีแบบทานกล้วยปิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ทานข้าว
เอ่อถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
มื้อเช้านะครับ
ค่ะ
ทานข้าว หนึ่งทัพพีไปเลยครับ
ค่ะ
โอเคไหมครับ
ค่ะ
โอเคทานไก่อยู่แล้วเนาะ
ทานไก่อยู่แล้ว
โอเคเพิ่มผักให้ผมแปดสิบกรัมหนึ่งร้อยกรัมผักอะไรก็ได้ ส่วนมื้อเที่ยงมันเผา ไม่ใช่มันเผาไม่ดีนะ พอทานมันเผาแล้วมันอิ่มไงครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าที่เท่าสังเท่าเท่าที่สังเกตตัวเองนะคะถ้าวันไหนได้ทานมันเผา มันจะมีวันที่ทานกับที่ไม่ได้ทานวันวันที่ทานเนี่ยจะรู้สึกว่าน้ำหนักเราจะขึ้นในวันต่อไป
อิ่มนานด้วย <laughs> อ่าเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว
ใช่ค่ะ ค่ะ
มื้อเที่ยงงดมันเผากัน นะครับ
ค่ะ
มื้อเที่ยงก็ขอให้ทาน
ค่ะ
สิ่งที่เป็นเนื้อสัตว์หนึ่งร้อยยี่สิบกรัม
ค่ะ
เป็นหมูก็ได้เป็นไก่ก็ได้เป็นปลาก็ได้
ค่ะ
แล้วก็ผลไม้หนึ่งอย่างผลไม้หนึ่งอย่างก็คือแก้วมังกรได้มะละกอได้ แอปเปิลได้
ค่ะ
เออแล้วก็เพิ่มเพิ่มผักผักอะไรก็ได้ผักอาจจะทำมาจากตอนเช้าก็ได้แบ่งเป็นสองมื้อก็ได้
ค่ะ
แล้วก็มื้อเย็น ก็เป็นปลาก็ทานปลาก็ดีอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ปลาผักแล้วก็ขอให้ทานอัลมอนด์ให้ผมหน่อยสิบสองเม็ด
ค่ะ
ก็คือที่ฟังมายังไม่ได้ยังไม่มีไขมันดีเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าช่วงหลังๆเริ่มเริ่มเริ่มจะมาทานไขมันดีแล้ว
ใช่ เยี่ยมไขมันดีมีอะไรบ้างครับ หนึ่ง
เป็นพวกถั่วอะไรอย่างเงี้ย
เนยถั่ว เนยถั่วที่โลโซเดียม
ค่ะ ค่ะ
สอง อะโวคาโด
ค่ะ
อะโวคาโดทานได้ครั้งละครั้งละครึ่งลูกนะครับ
ค่ะ
ถ้าลูกหนึ่งเยอะไป
ค่ะ
สามก็คืออัลมอนด์นะครับทานได้แปดเม็ดถึงสิบสองเม็ดแล้วแต่ว่าเรา เรา ต้องการมากน้อยแค่ไหนขาดมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะ
ให้ยืนสามอย่างนี้
ค่ะ
ครับเอ่อส่วน cardio เนี่ย เดินชันอันนั้นถูกต้องอยู่แล้วนะครับไม่มีไม่มีอะไรผิดแต่ว่าผมปรับผมกลับไปที่ weight นิดนึง ไปไปเล่นทีละท่าทีละท่าเนี่ยอันนี้มันเล่นเพื่อสร้างกล้ามเนื้อสำหรับผู้ชายซะมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยสมมติวันนี้เล่นเล่นหน้าแขนสี่ตัว
ค่ะ
ให้วางไปเลยสี่ตัว
ค่ะ
เล่นตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งเซต
ค่ะ
ระหว่างระหว่างอีกตัวหนึ่งไปหาอีกตัวหนึ่งไม่เกินยี่สิบวิที่พักอยู่
ค่ะ
เขาเรียกว่าเล่นต่อเนื่องสี่ตัว
ค่ะ
อ่าเล่นประมาณสี่เซตหรือห้าเซตเซตละสิบห้าครั้งหรือยี่สิบครั้งนะครับ
ค่ะ
คือปรับวิธีการเล่นเวทนิดนึงแค่นี้น้ำหนักก็ไม่ขึ้นแล้วครับ
อ๋อโอเคค่ะ